ทำไมเราถึงคิดเยอะทั้งที่เรื่องยังไม่เกิด คุณสามารถเข้าใจใจตัวเองใหม่ด้วยภาษาที่ง่ายกว่านี้ คลิปนี้นะคะ ไม่ใช่คลิปสอน และไม่ใช่คลิปบอกว่าคุณคิดผิด แต่เป็นคลิปที่ชวนคุณมองความคิดของตัวเองด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น ความคิดไม่ได้อันตราย ถ้าเรารู้ทันมัน หลายคนเข้าใจว่าปัญหาคืออารมณ์ไม่ดี แต่จริงๆแล้วอารมณ์ไม่เคยเกิดขึ้นลอยๆค่ะ มันมีบางอย่างก่อนหน้านั้นเสมอ และสิ่งนั้นคือความคิดอัตโนมัติ วันนี้เอมี่อยากพาคุณมาทำความรู้จัก รูปแบบความคิดที่ทำให้เราหนัก ในภาษาที่ไม่ต้องเรียนจิตวิทยาก็เข้าใจได้ค่ะ ความคิดอัตโนมัติ คือความคิดที่โผล่ขึ้นมาเร็วมาก เร็วจนเราไม่ทันตั้งตัว แล้วเราก็เชื่อมันโดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่ความจริง แต่มันรู้สึกเหมือนจริง และพอเราเชื่อมัน อารมณ์ก็ไหลตามทันที ตรงนี้ล่ะค่ะ เรามาดู 6 รูปแบบความคิดที่พาอารมณ์ไหล 1 นะคะ คิดไปไกลที่สุดก่อน ลักษณะความคิดจะเป็นแบบนี้ค่ะ เรื่องยังไม่เกิดแต่ใจไปถึง ฉากที่เลวร้ายที่สุดไว้ก่อน เช่น ส่งข้อความไปอีกฝ่ายยังไม่ตอบ ใจเริ่มพูด เขาไม่อยากคุยกับเราแน่เลย 2 ค่ะ เอาเรื่องหนึ่งไปตัดสินทุกเรื่อง มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ มีเหตุการณ์เดียวแต่สรุปทั้งชีวิต ก็คือเราจะสรุปว่าเหตุการณ์นั้นน่ะ จะต้องเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆค่ะ อันนั้นคือความคิด เช่น วันนี้พรีเซนต์ไม่ดี ใจมันสรุปว่าเราคงไม่เก่งเรื่องนี้เลย 3. เลือกมองแต่สิ่งที่ย้ำใจเจ็บ มันจะมีลักษณะแบบบวกและแบบลบ แต่เราอะค่ะ ใจของเราความคิดของเราจะเลือกหยิบลบมาขยายความ เช่น มีคนชม9คนเนาะ แต่มีคนติแค่1คนอย่างเงี้ยค่ะ ใจเราอะก็จะจำเสียงคนที่ติ1คน เนี่ยค่ะ คือความคิดอะค่ะ มันจะเป็นอัตโนมัติไปจำสิ่งลบ 4 ค่ะ ขยายความผิดให้ใหญ่กว่าความจริง จะมีลักษณะเวลาเราทำอะไรผิดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ใจของเราอะค่ะ ก็จะโทษตัวเองหนักมากกว่าความผิดที่เรามี ตัวอย่างเช่น พูดพลาดประโยคเดียว แต่ใจมันจะคิดซ้ำๆทั้งคืนทั้งวัน ว่าเราอะพลาดเยอะมาก คือมันจะ กว้างกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ 5 ค่ะ คิดแบบ ขาวกับดำ จะเป็นลักษณะความคิดที่ดีก็ดีที่สุด แย่ก็แย่ที่สุด เนี่ยค่ะ มันจะไม่มีพื้นที่ตรงกลางเลย เหมือนสุดโต่ง แย่สุดโต่ง สูงสุดโต่ง ดีสุดโต่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนยกตัวอย่างค่ะ ถ้าเขาไม่ชัด แปลว่าเขาไม่รักเลย ถ้าเขาไม่ดี ก็คือคนคนนี้จะไม่มีวันดีเลย แบบนี้ค่ะ ความคิดมันจะไปในแง่นั้นเนาะ 6 ค่ะ โทษตัวเองเป็นต้นเหตุทุกอย่าง มันจะมีลักษณะเหมือน คนอื่นอารมณ์ไม่ดี แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ เพราะเราแน่เลยอะ เราทำให้เขาอารมณ์ไม่ดีเหรอ อะไรแบบนี้ค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเวลาหัวหน้างานนะคะ เขาเงียบ แล้วเราก็จะชอบคิดไปว่า เราทำอะไรผิดหรือเปล่า ทำอะไรให้เขาไม่พอใจไหม แบบนี้ค่ะ คือสมองอัตโนมัติอะค่ะ ความคิดนั้นนะคะ ในหัวมันจะคิดอัตโนมัติไปในด้านลบก่อน แล้วเราควรทำยังไง ให้ เรา รับมือกับความคิดเหล่านี้ได้ เอมี่มี 3 ขั้นตอนง่ายๆ มาฝากค่ะ ขั้นตอนที่ 1 รู้ทันไม่ต้องแก้ทันที เหมือนว่าแค่รู้ค่ะ ว่าอ๋อ ตอนนี้ความคิดแบบนี้กำลังมา ไม่ต้องผลักมันออกไปค่ะ ไม่ต้องเถียงมัน แค่เห็นมันก็พอ ขั้นตอนที่2ค่ะ เช็คความจริงอย่างอ่อนโยน ถามตัวเองเบาๆค่ะว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง หรือยังไม่เกิดขึ้นกันแน่ มีหลักฐานอะไรบ้าง ถามมันไปเลยค่ะ หรือใจเรากำลังกลัว อะไรล่วงหน้าเนี่ย ใจเราเนี่ยกลัวอะไรไว้ กลัวอะไรไหมล่วงหน้าเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วขั้นที่3นะคะ ทำสิ่งที่ควรทำแม้อารมณ์ไม่มา เราไม่ต้องรอให้ใจดีก่อนที่จะใช้ชีวิตค่ะ เราไม่ต้องรอให้อารมณ์ดีก่อนที่เราจะ มีความสุขค่ะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าถึงเวลาทำงานนะคะ ไปทำเลยค่ะ ถ้าถึงเวลาพักนะคะ โอ๊ยพักเลยค่ะ ถ้าถึงเวลานอนนะคะ โอ๊ยนอนเลยค่ะ อารมณ์จะค่อยๆกลับมาเองค่ะ ทำก่อนค่ะ เมื่อชีวิตยังเดินอยู่ เราต้องทำค่ะ ตัดสินใจลงมือขณะนั้นเลยค่ะ ความคิดไม่ใช่ศัตรู อารมณ์ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเราเชื่อมันทั้งหมดโดยเราไม่ถามมันเลย ถ้าคุณกำลังคิดเยอะ ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอนะคะ แต่มันแปลว่าคุณเป็นมนุษย์ที่รู้สึกได้ลึก และคุณไม่จำเป็นต้องเดินกับมันเพียงคนเดียวค่ะ หากคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจในตัวเองมากขึ้น แม้เพียงสักนิดหนึ่งนะคะ เอมมี่ก็ดีใจมากเลยค่ะ แล้วเราจะค่อยๆเดินไปด้วยกันตรงนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้อาจช่วยใครบางคนได้ การแชร์ของคุณอาจเป็นกำลังใจเล็กๆ ในวันที่เขาต้องการนะคะ ฝากส่งต่อให้ใครสักคน ให้เขาได้ฟังด้วยความปรารถนาดี พระเจ้าอวยพรค่ะ
Thank you, Lord, for every blessing and every day that I breathe. Your love is the reason for my smile.